ลงปลายเพราะว่า ปลายมันไม่เท่าไหร่หรอกมันมีแต่
ร่างกายดำมันยังอิหยังก็ยังซักออกเด้อแต่ใจดำน่ะยากนะ
ครับนี่ก็ดู นะครับ
ใจดำมันแก้บ่ได้
อ๋อครับ น้องตองสดชื่น
แก้
ใจ
สดใสเหมือน
ได้
ห่อน
เดิมนะครับ FC นู่นนะครับ
ต้องเข้าไปละสะล้างที่
อะไรนะเขาบอ
น้องตอง
วัด
กว่า
น้องตองก็ไปเสริมสวยให้แม่ดาอยู่นะครับ
อืม
เออ
น้องตองไม่ได้เหงาตรงไหนนะครับ FC
แม่ดาก็ฟันก็มีฟันใหม่แล้วน้องตอง
น้องตองไม่เห็นเหงาไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ
ฟันก็มีฟันใหม่หัวงอกก็ไม่ยอมงอก นี่แหละเขาว่าหลอกลวงนะปิดบัง
งอก งอกเราก็ปิดได้ทุกวันนี้ทุกอย่างมันมีอะไร
<laughs>
ถ้าเห็นว่าน้องตองนั่งซึมเศร้าเหงาหงอย
<laughs> แม้แต่ฟันยังมีอะไร
เนาะ
อยู่ก็ยัง
เออ
แต่ก่อนฟันหลอนะ
ว่าไป อีกอย่างนะครับ FC
อะไรนะ
นะครับ
มียายคนหนึ่งเด้อ
ก็ไปดู
เอาทุกวันเนี่ยแขนขาเขาก็มีอะไรนะ
ได้นะครับ FC ก็เห็นน้องตองเหงาตรงไหนนะครับ
เพื่อนเพื่อนป้าคำใสนะเขาฟันเขาเนาะ
อยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับก็ต้อง
หมดปากเลยนะเพราะว่าเขาถอนออกทิ้งมันเจ็บมันเป็นแมง
ไปดูนะครับว่าน้องตอง เหงาไหมนะครับ FC
เออ
ที่นี้หัวเราะหัวไป หัวเราะดังๆหัวแล้วก็ไอด้วย
ครับแล้วก็คน
แข้วเขาหลุดออก แข้วหลุดออกเลยนะ
ไม่รู้ดอกอีหลีแล้วมันบ่มีแนวยึดเนาะ
เออ
<chuckles>
ทำไมมันหลุดออกได้ล่ะ
มันไม่มีอะไรยึดไงเวลาเราพูดเสียงดังมันก็หลุดเห็นไหมเวลา
ครับนี่ก็รังสีนะครับ คนเขาทุกข์เขาลำบาก
ดังแล้วจามด้วยไอ
เวลาของ
ยังมา
ด้วย
ป้าที่บ้านเราไม่ต้องล้างเนี่ยแค่เอาเงี้ยออกอะ
ซ้ำเติม เขาจิตใจ
นั่นแหละ
บางทีวันนั้นกินนะแบบหลุดออกนะรีบเดินออกมาจาก
ขาดเมตตาธรรม
อ้าวค่อยยัง
วงข้าวเลยนะ
ก้มลงก้มลง
บอกอยู่ ค่อยยังบอก
คุณ
เดี๋ยว
วิ
อยู่ว่า
จะ
นาอินมาก
ไปหาดูลูก
เวลากินก็กินยากนะมันติด
นี่เห็นไหมนี่
ไปหรือเปล่าคะ
ข้าวมันไปติดที่
ข้าง
นะครับ
เหงือกอะ
นี้มันไม่ต้องย้อมเพราะว่ามันดำแล้ว
มันไม่ใช่เหงือกเราไม่ใช่เพดานเรานะแล้วข้าวมันไป
ครับนี่ก็ลุงหว่างก็อยู่ม่อมๆแม่ๆของลุงหว่างนะครับ FC
นี่
ติดเนี่ยเหมือน
นะครับ
ทำอย่างนี้
มันกินยากนะ
อันนี้ก็ลุงหว่างไม่ได้เห็นจะไปพูด
หนูเข้าใจหนูก็ยัง
อ้าว
ใส่ใคร
พูด พูด
ไปว่าใครให้ร้ายใคร
กินเนี่ยบางครั้งต้องไปล้างเลยนะถ้าไม่ล้างมันก็ใส่มัน
อืม
ครับนี่ก็มอกๆนะครับ
วาย
เสร็จอาหารมันคาวที่เหงือก
เหนื่อยเหนื่อยเนาะ
หัวใจบวกๆนะครับ
เขา
เหนื่อยเนาะ
สมจิตสู้ๆนะครับมอกๆก็ชูมงกุฎมานะครับหัวใจบวกๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ติดเนี่ย ไอ้เนี่ย กินปุ๊บเข้าน้ำปั๊บ
ทำไมหัวงอกเยอะจัง
นั่นแหละ
<laughs> คนแก่
มันเยอะอยู่อ่ะ
คนแก่คนแก่
แต่เราก็ปิดได้
ครับนี่ก็คุณณัฐนีนะครับสิ่งไหนที่เราคิดว่าทำ
อย่าเพิ่งหวี ทำดีที่สุดีแล้ว
แล้วด ก็ทำไปนะคะลุงหว่างนะครับอย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไร้สาระ
ถูกต้องถ้าอย่างนั้นน่ะ ถูกต้องไม่ต้องไปสนใจ
เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างนะคะสู้ๆนะครับขอบคุณมากครับคุณณัฐนีนะครับ ครับนี่ก็
เราอยู่ที่นี่เราก็รู้นะคะอะไรเป็นอะไรแต่ไม่อยากพูด ก็คือมันจบก็คือจบไปเราก็คนไหนที่มีบุญคุณ
ครับ
แม่บอกว่าจะแขวนป้ายให้แขวนคอลุงหว่างเลย ให้รู้บุญคุณคนอันไหนสมควรหรือไม่สมควรแต่อันนี้เรารู้อยู่ อะไรเป็นอะไรน่ะ
ครับนี่ก็นิสาชนนะครับเห็นน้องตองนะครับแล้วค่ะเมื่อกี้ไม่เห็นใคร คะ
<laughs> มืดตื้อๆเลยวะ
ลุงหว่าง <laughs> เมื่อกี้นี้ก็คนเขาก็อยู่ข้างๆนะครับ FC
โอ้ น้องตองทำเสร็จแล้วนะตรงนี้น่ะลูก
อื
นะครับ
ม
ก็ไม่ได้
มา
หันกล้องใส่นะครับ FC
เปิดดูซิทางนี้น่ะ
อย่าฟ้าวแล้วเด้อข่อยกำลังคัก
ครับแล้วก็ลุงหว่างไม่ต้องสนใจนะครับขอบคุณ
นี่ทางนี้ลูกนี่ทางนี้ โอ้ย
มี
มากครับ
เดี๋ยวจะเอา
อย่างนั้นด้วยโอ้
อย่า
มาหนีบใส่
โห
ครับนี่ก็ดีแล้วลุงหว่างนะครับใจเย็น
อย่าฟ้าวแล้วเด้อข่อย กำลัง
กำลังเพลิน
ไม่ต้อง
อยากหลับ
ต่อความยาว
กำลังเพลินนะคะนี่นี่ลูก
นะครับขอบคุณมากครับเหมียวเล็กนะครับ
โอ้ยถ้ามีคนเฮ็ดเสริมสวย
ครับนี่ก็
เออ
ให้
นั่นแหละครับ
น่ะดำ
มันคักแท้ใด
FC นะครับ
ไปหมดเลยนี่เอ้า อู
มันคักแท้ใดเนาะ
้
สระผมหรือว่า
โอ้ทำเป็น
ใครจะ
นั่นแหละคนที่เขาไปร้าน
เก่งกว่าย่าอีก
มี
เสริมสวยอย่างนี้แหละ
อา
นะครับใครจะมีเรื่องมีราวก็ปล่อยเขานะครับ
เพราะว่าเขาติดใจไงไปเพลินๆหลับ
เออเพล
FC ก็ลุงหิว่างก็อยู่ไปแบบนี้นะครับ
นๆหลับ
ยิ่งสระ
FC
สบาย
หัวนะเกาๆ
อ
นะครับ
ก็กระจุกกระจุก
ืม
ๆเออ
ครับแล้วก็เหมียวเล็กนะครับแม่
มัน
เกาเออสระผมอะเนาะ
รจนา น้อยนะครับ
อืม
เป็นช่างเสริมสวยแล้วนะครับ
มิน่าล่ะเขา
เป็นช่างเสริมสวยแล้วเก่งกว่า
ถึงชอบเข้าไป
<laughs> โอ้นู่นนะครับ
ย่าอีกโอ้โห
เขาถึงชอบเข้าไปร้านเสริม
ยอดยอดยอด
มันก็จริงนะ
สวยเพราะว่ามันมี
สุดยอดสุดยอด
FC นะน้องตองก็จะชอบ
แบบนี้แหละ
หวีผมชอบอะไรทำผมให้
เวลาหลับแล้วครับ FC หลับแล้ว
ลุงหว่างนะครับ FC
โอ้
เป็น
ถ้าลุงหว่าง
หมดหัวแล้ว
มัน
ไว้ผมยาวเนี่ยน้อง
นะคะ
สบายๆแต่ไหนมันได้คนทำให้น่ะ
ตองก็จะชอบมาหวีผมนะครับมา
เออขึ้นมา
จับมา
จะเสร็จแล้วค่ะ
ค่
นี่
เสร็จ
ขึ้น
ะ
แล้วค่ะ
มาเอาไปทาหูเขาแล้วลูก
นะครับ
โลด
มันต้องเอาน้ำยา
สงสัยจะเป็น
ล้างแล้วนะ
ถ้า ตั้งร้านเสริมสวยเนี่ยน้องตองคงจะชอบอยู่แล้วมั้ง
อืมชอบแล้ว
เออ ก็เปิดได้ใครจะดัดก็ดัดได้
เดี๋ยวมาเรียนรู้กับเบ้คำสายก่อน มาเรียนรู้กับเบ้คำสายไปทุกวันทุกวันเนี่ยก็จะเก่งแล้วก็จะเปิดร้านได้เวลา
นี่เออ อืม เออผมยาว
ครับแล้ว
เป็น
มันต้อง
ก็เหมียว
อาชีพ
มี
เล็ก
เสริม
กิฟมาหน
นะครับหัวใจ Wi-Fi นะครับ
ี บขึ้นนะคะกิฟหนีบขึ้นหนีบขึ้นเป็นปอยๆเนี่ย
อาบน้ำก่อนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เพราะว่าอยู่ที่จำปาดงเรายังไม่มีร้านเสริมสวยไงถ้ามีร้านเสริมสวยก็โอ้ยเวลานั้นก็โอ้ยเข้าร้านเสริมสวยแต่งเล็บ
ดำหมดแล้ว
ทำผม แต่งหน้าเวลามีงานเวลามีกิจกรรม
ใช่แล้วนะครับ FC นะครับสิ่งที่เรารู้นะครับ FC
อืมน้องนาเดียเขา น้องนาเดียเขาก็ชอบนะ
ก็ไม่รู้นะครับ
อื อย่าให้มันเลอะลูกเอาขึ้นมานี่หวีขึ้นนี่เออนี่แหละนี่แหละ
อืม ดีขึ้นดีขึ้น
น้องต้องทานข้าวแล้ว
แล้วดู
แต่ยังไม่ได้เข้าบ้านคงจะนอนคงจะได้กินนมลุงหว่าง
ลากมัน
นมมีอยู่
ลากมันนี่ก็ให้มันเออนี่
ครับแล้วก็สมคิด
ดูน้องตองหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย
นะครับอันนี้ก็
ป้าดาเอ้า
อยู่สดอยู่สดอยู่
นู่นน้องตองก็สดชื่นอยู่นะครับก็ไป
น้องตองก็สดชื่นดีนะคะทีทำให้ผู้
แต่งหน้าแต่งผมให้แม่ดาอยู่ถ้าน้องตอง นั่งโศกเศร้าเหงาหงอยอยู่ยังว่าอีกนะอันนี้เห็นน้องตองเดินไปเดินมา
นี่ลูกนี่งอกนี่มันฟูขึ้นเห็นไหมติ๊กติ๊กอยู่
หวีผมทา อะไรให้อยู่นะ FC
น้องตองเขานิสัยเรียบร้อย
ก็ปัดขึ้นมา
นี่ก็ FC ก็ดูดีๆสิครับ
อืม น้องตองเขานิสัยเรียบร้อยเขาไม่ค่อย
นะ
เขา
จะให้น้องตอง
ถ้าเปรียบเทียบนะเป็นผู้หญิงอ่อนหวาน
ทั้งยิ้มทั้งหัวเราะบ่ ก็ต้องแต่งหน้าตาให้
แต่แตกต่างกันกับน้องนาเดียนะน้องนาเดียก็จะเป็นคนห้าว
ป้าไทยบ้านเสียงไม่มีอ๋อ
พรุ่งนี้น่ะแต่งหน้าให้ย่าได้ไหม ย่าจะไปไหว้ปู่สว
ครับแล้วก็สู้ๆนะครับสมคิดก็หัวใจบวกๆนะครับ
ยๆ เออ มีที่แต่งอยู่ เขียนคิ้ว
เออ
ครับแล้วก็เพนจันทร์นะ
ต้อง
เขียนคิ้ว
ครับแล้ว
โอ้
ทา
ก็หัวใจ
ตอนนี้ก็ไป
ปาก
บวกๆนะครับ
หลับแล้วก็ปู่ก็ตื่นแล้วว่าอ้าวมันบ้าอะไรวะ
ครับนี่ก็รังสีนะครับแม่ดาสวยขึ้นเยอะเลยค่ะนะครับโอ้ <laughs> โอ้
ต้องขอขอบคุณพี่สมรเด้อได้ ช่างบอยเอามาให้เหรอเด้อตัง
โหน้องตองเป็นช่างเสริม
ที่ฝาก
ตอนค่ำลูกตอน
สวยนะครับพูด
ที่ฝากไปให้ศักดิ์สิทธิ์นะได้รับเหรอเด้อค่ะ
ค่ำ คือกลับจากโรงเรียนถ้าไม่มีลำก็แต่งให้ย่า ย่าจะไปไหว้
แม่ดาสวยขึ้นเยอะแล้ว
แม่สวยอินสวยค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
สวยขึ้นเยอะเพราะว่าฝีมือน้องตองกับแม่คำใสนะครับ
สวยได้เพราะว่าฝีมือน้องตองกับแม่คำใสนะคะตอนนี้
คุณ
เขาเรียกว่าสร้างเสริมสวย
น้องตองทำเก่งเลย
สร้างเสริมสวย
ใช่แล้ว
รุ่นใหม่นะคะสร้างเสริมสวยรุ่นใหม่มาแล้วเกิดขึ้นแล้วที่จำปาดง
ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละลูกปล่อยไว้
หนังดำรุ่นใหม่ด้วย
อันนี้มันดำแล้วเหลือแต่เง่ามันนี่แหละ นี่เออ เพราะว่ามันถอดมัน ยาวออกมาแล้วมันก็เป็นสีขาว
เดี๋ยวให้น้องตอง โตขึ้นก่อนเดี๋ยวก็จะเปิดร้านเสริมสวย
ก็สืบทอดไป
ถ้าน้องตองไปฝึกนะ
รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนสืบทอดกันไปแบบนี้แหละ
แล้วแต่น้องตองจะชอบนะแต่ว่าดูทรงๆดูนะ
นี่แหละนี่แหละ
เหมือนกับน้องตองจะชอบ
เออดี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 เอาไปเข้าไปเออ
สร้างเสริมสวย
เบนคำใสเขาเป็นทุกอย่างนะเบนคำใสเก
สิ อันนี้ก็พู่
งเก่ง
ดไปตามที่
ก็แม่สอนนะ
ดูน้องตองนะครับถ้าน้องตองชอบเสริมสวยนะครับก็
แม่สอนว่า คือแม่เสียชีวิตแล้วจะเอา
เสร็จแล้วป่ะลูก
จะได้เสริม
อะไร
มือเปื้อนไหมลูกล้างมือหน่อยเด้อ
จะเอามือไปเช็ด
ไม่เปื้อนเลย
ตาแล้วไปล้างมือก่อนไป
ไม่
จะ
เออ
มือเปิด
ย้อมผมอ้าว เสร็จแล้ว
มือดูเนาะ
โอ้เสร็จแล้วป่ะ
จะไปอวบอะไร
ขอบคุณค่ะ
จะเอาไปอวบอยู่
เมาอ่ะ
เสริม
โอ้
ไหน
สวยเสร็จแล้วบ่
ย
อันนี้ไม่ต้องย้อมเด้อเพราะว่ามันดำแล้ว
เสริมสวยเสร็จแล้วบ่น้องตอง
เออ
ปลายมันอะ
ไปกับพี่เอาใส่แต่มองนี่ละ
เสร็จเร็วแทบบาทนะ
โอ้
ที่คุณพยายาม
ครับแล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ
ก็มันทั่วแล้ว
FC นะครับ
มันหมดแล้ว
เสร็จแล้วไง
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง
เนาะมันหมดแล้ว
ก็มาดอก
ด้วยนะครับ
ยังอยู่เออปลายผมบ่อ้าง
ครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดกดไลค์ให้นะครับ
ปลายผมเสร็จบ่ เอาอัน แปรงไปเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาอันนี้ยัดเข้าไป
กี่ตุ้ม
นอน
ผมยัด
ละ
อาบน้ำนอนดีกว่ากี่ทุ่มแล้วของวัง
เข้าไป
ยังไม่ได้ดูเวลาเลย
เดี๋ยว
ยังไม่ได้ดูเวลา
ก็ประมาณสัก 2 ทุ่มนะ
ลงไลฟ์ก็ ไม่ใช่หรอกจะไลฟ์อยู่อย่างนี้แหละ
ของป้าไทยบ้าน
นี่ของประดา
ไลฟ์สดเหรอ
ทำคลิปค่ะ
ของเบดา
ของป้าดา 1 ชั่วโมง
โอ้
1 ชั่วโมงแล้ว
ไหนไหนไหน
ไปอันนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
FC โอ้เสร็จแล้วนะคะ FC สวยแล้วนะคะตอนนี้
เหรอ
เสริมสวยเสร็จแล้วบ่
ขอบคุณนะคะเสริม
เสร็จเรียบร้อย
นะครับ
สวยเสร็จ
แล้วค่ะ
สร้างเสริมสวย
แล้ว
โอ้ย